ประวัติคติธรรม ปฏิปทา และพระธรรมเทศนา ของพระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูลสิริกาโม เสนอ ตอนที่ 2 เป็นคนจังหวัดสกลนคร พระญาณสิทธาจารย์ หรือหลวงปู่ทองพูลสิริกาโม ท่านถือกำเนิดบนแผ่นดินสกลนคร อันเป็นจังหวัด ที่มีหลากหลายเผ่าพันธุ์และภาษา เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งเป็นแหล่งชุมชน ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สืบเนื่องมาจวบจนปัจจุบัน ทั้งนี้ จังหวัดสกลนคร ยังเป็นเมืองเก่าแก่ ที่มีความสำคัญและหลากหลายในด้านต่างๆโดยเฉพาะ ทางด้านสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์สังคมการเมืองศาสนา และวัฒนธรรม ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น และเป็นจังหวัดศูนย์กลาง ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และศูนย์กลางทางการศึกษา อันเป็นสถานที่ตั้ง ของสถานศึกษาขนาดใหญ่ คำว่าสกลนคร มาจากคำภาษาบาลีและสันสกฤต สกละ หมายความว่าโดยรวม ครอบคลุม หรือทั้งหมดทั้งสิ้น และคำว่านคระ หมายถึงแหล่งที่อยู่หรือเมือง ดังนั้น ชื่อที่แท้จริงของเมืองหมายความว่า นครแห่งนครทั้งมวล สกลนคร เป็นแหล่งธรรมะ มีปูชนียสถานที่สำคัญ ทางพระพุทธศาสนาหลายแห่ง เช่น พระธาตุเชิงชุม พระธาตุดูม พระธาตุนารายณ์แจงเวง พระธาตุศรีมงคล พระธาตุภูเพก และมีพระเกจิอาจารย์ดัง ที่เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ อาทิ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทโต หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่หลุยจันทสาโร พระอาจารย์วันอุตตโม หลวงปู่เทศเทศรังสี พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร พระหลวงตาแตงอ่อนกัลยาณธรรมโม หลวงปู่ผ่านปัญญาปดีโป หลวงปู่บุญหนาธรรมดินโน หลวงปู่แบนธนากาโร หลวงปู่อาวานเขมโก หลวงปู่อุ่นล่าทิตธรรมโมเป็นต้น จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง สูงกว่าระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ยประมาณ 172 เมตร มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยมีการขุดพบฟอสซิลไดโนเสาร์ บริเวณแนวทิวเขาภูพาน อำเภอวาริชภูมิ ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ ชุมชนโบราณ ในพื้นที่จังหวัดสกลนครอยู่ร่วมสมัยเดียวกับอารยธรรมบ้านเชียง ในจังหวัดอุดรธานี จากการสำรวจแหล่งชุมชนโบราณ ในพื้นที่แอ่งสกลนคร บริเวณลุ่มแม่น้ำสงครามครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของอำเภอบ้านดุง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อำเภอสว่างแดนดิน อำเภอวาริชภูมิ อำเภอพังโคน อำเภอวานรนิวาส อำเภอพรรณานิคม และรอบๆหนองหาน อำเภอเมืองสกลนคร พบแหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์จำนวน 83 แห่ง ชุมชนโบราณของแอ่งสกลนครนี้ มีอายุประมาณ 600 ปีก่อนพุทธกาล จนถึงพุทธศตวรรษที่ 8 ระหว่าง 1,800 ถึง 3,000 ปีมาแล้ว จากหลักฐานการค้นพบต่างๆของที่นี่พบว่า ชุมชนโบราณในแอ่งสกลนคร ได้มีการรวมตัวกันเป็นสังคมขนาดใหญ่ และอาจจะพัฒนาเป็นสังคมเมืองในสมัยต่อมา สกลนครเดิมชื่อ เมืองหนองหานหลวง แห่งอาณาจักรขอมโบราณ โดยขุนขอมราชบุตรเจ้าเมืองอินทปัตนคร ซึ่งได้อพยพครอบครัวและบ่าวไพร่ มาจากเมืองเขมร มาสร้างเมืองใหม่ ที่ริมหนองหานหลวง บริเวณท่านางอาบ ปัจจุบันเรียกว่าท่าศาลา อำเภอโคกศรีสุพรรณ มีเจ้าปกครองเรื่อยมาจนสิ้นสมัยพระเจ้าสุวรรณพิงคาระ เมื่อเกิดฝนแล้ง ทำให้ราษฎรอพยพไปเมืองเขมร เมืองหนองหานหลวงจึงร้างอยู่ระยะหนึ่ง ครั้นถึงพุทธศตวรรษที่ 19 เมืองสกลนคร อยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรล้านช้าง จึงได้เปลี่ยนชื่อเมืองใหม่เป็น เชียงใหม่หนองหาน หรือเมืองสะหลวง หลังจากนั้นเมืองสกลนคร คงอยู่ใต้การปกครองกันไปมา ระหว่างอาณาจักรล้านช้าง กับอาณาจักรสุโขทัย และไม่ค่อยมีบทบาททางประวัติศาสตร์ที่โดดเด่นนัก จนมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้คนกระจัดกระจายเป็นชุมชนเล็กๆทำมาหากินตามริมหนองหาน จ่ายสวย อากร ให้เจ้าแขวงประเทศราชสีโคตบอง เพื่อถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ให้แก่ราชธานีกรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้น จนมาถึงในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้อุปหาสเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยครอบครัว มาตั้งบ้านตั้งเมือง ดูแลรักษาองค์พระธาตุเชิงชุม จนมีผู้คนมากขึ้น แล้วจึงโปรดเกล้า ให้ยกบ้านธาตุเชิงชุม เป็นเมืองสกลทวาปี โดยแต่งตั้งให้อุปหาสเมืองกาฬสินธุ์เป็นพระธานีเจ้าเมืองสกลทวาปีคนแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2369 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ เจ้าเมืองสกลทวาปี ไม่ได้เตรียมกำลังป้องกันเมือง เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนีเป็นแม่ทัพมาตรวจราชการเห็นว่า เจ้าเมืองกรมการ ไม่เอาใจใส่ต่อบ้านเมือง ปล่อยให้ข้าศึกทัพเจ้าอนุวงศ์ล่วงล้ำไปเมืองนครราชสีมาได้โดยง่าย จึงสั่งให้นำตัวพระธานี ไปประหารชีวิตที่หนองทรายขาว พร้อมกับกวาดต้อนผู้คนในเมืองสกลทวาปี ไปอยู่ที่เมืองกบินบุรีบ้าง เมืองประจันตคามบ้าง ให้คงเหลือรักษาองค์พระธาตุเชิงชุมแต่เพียงพวกเพียสีคอนชุม ตำบลธาตุเชิงชุม บ้านหนองเหียน บ้านจานเพน บ้านอ่อมแก้ว บ้านธาตุแจงเวง บ้านพราน บ้านนาคี บ้านวังยาง และบ้านพันนา รวม10 ตำบล เพื่อให้เป็นค่าปฏิบัติพระธาตุเชิงชุมเท่านั้น ในสมัยต่อๆมา ได้มีราชวงศ์คำแห่งเมืองมหาชัยกองแก้ว ทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ได้อพยพข้ามแม่น้ำโขง เข้ามาขอพึ่ง พระบรมโพธิสมภาร ขอสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นใหม่ ที่เมืองสกลทวาปี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ราชวงศ์คำเป็นพระยาประเทศธานีคำ ในตำแหน่งเจ้าเมืองสกลทวาปี และทรงเปลี่ยนนามเมืองใหม่เป็น เมืองสกลนครตั้งแต่บัดนั้นมา จนถึงพุทธศักราช 2435 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การปกครองเมืองสกลนคร จึงเปลี่ยนเป็นรูปแบบการปกครองส่วนภูมิภาคมณฑลเทศาภิบาล โดยส่วนกลาง ทรงพระยาสุริยเดชกาศ มาเป็นข้าหลวงเมืองสกลนครคนแรก และมีพระยาประจันตะประเทศธานีโง่นคำ พรหมสาขาณสกลนคร เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดคนแรก ต้นไม้ประจำจังหวัดอินทนินน้ำ คำขวัญประจำจังหวัดพระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหาน และตระการปราสาทพึ่ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถือมั่นในพุทธธรรม